ราชบัญญัติอากาศสะอาดพวกคุณไปเล่นเกมอะไรกันในสภา สภาถึงล่ม
มันเป็นความเสียหายต่อประชาชนผู้จ่ายภาษี และเป็นความเสียหายต่อภาพลักษณ์นักการเมืองในประเทศด้วย
สสปัจจุบันนี้จะใช้คำนี้อยู่เรื่อยๆบอกว่าองค์ประชุมอยู่ที่รัฐบาลแต่คุณคิดว่าถูกหรือครับ
เป็นกฎหมายที่พรรคการเมืองแทบจะทุกพรรคครับเสนอกันเข้ามาพรรคฝ่ายค้านเองก็ไม่ได้ใช้ตรรกะว่าองค์ประชุมเป็นของรัฐบาลนะครับอย่างพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคฝ่ายค้านก็มาลงมติ40คนแต่ปัญหาคือแล้วอีก100คนเนี่ยเราไม่รู้ว่าหายไปไหน
พอเขาประชุมโหวตผมจ่ายเงินเดือนแต่เขามาทำงานกันอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาถึงก็โหวตแล้วก็ไม่อภิปรายไม่แสดงความเห็น มีอะไรเกิดขึ้นในสภาเมื่อวานนี้สภาถึงล่ม ทางด้านที่เป็นพระราชบัญญัติอากาศสะอาด พรรคเพื่อไทยก็เป็นคนหนึ่งในการที่เสนอเอง มันมีการเสนอถึง7ร่างด้วยกัน แล้วก็รวบรวมกันมา แล้วก็ประเทศไทยก็มีปัญหาหนักมาก ในเรื่องนี้ แล้วพรรค คุณอย่าบอกผมนะว่าพรรคของคุณเนี่ยมีคนเข้ามากที่สุดซึ่งผมดูสถิติหมดแล้วคุณมีคนเข้าสสที่ดูแลมากที่สุดแต่ผมกำลังจะท้วงติงในฐานะที่ผมเป็นประชาชน พวกคุณไปเล่นเกมอะไรกันในสภา เพื่อไทยเขาก็บอกว่าพวกคุณเล่นมาก่อน สมัยก่อนพวกคุณก็เข้าแต่ไม่โหวตมั่งอะไรบ้างเที่ยวนี้เขาก็เอาบ้าง และในที่สุดกฎหมายพวกผมเสียตังค์ เสีย support เงินเดือนพวกคุณค่าเครื่องบินคุณบินมาประชุม แล้วก็โอ้โหครั้งหนึ่งเนี่ยผมเสียเงินเยอะแยะหมดเลยภาษีอากร แล้วพวกคุณมาเล่นเกมกันไปเล่นกันมาอยู่ตลอดเวลาผมนั่งดูด้วยความ ไม่รู้จะพูดยังไง
ผมเห็นตรงกับอาจารย์ว่าทุกครั้งที่สภาล่มเนี่ย มันไม่ใช่ความเสียหายต่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่มันเป็นความเสียหายต่อประชาชนผู้จ่ายภาษี และเป็นความเสียหายต่อภาพลักษณ์นักการเมืองในประเทศด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมเห็นตรงกับอาจารย์ว่า เราไม่ควรจะทำให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองในซีกรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ตามประการที่2ถ้าตอบอาจารย์ว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่ามีสสมาทำงานและมาลงคะแนนกันไม่พอก็เลยล่มนะครับแล้วก็สัดส่วนของสสที่มาลงมติของแต่ละพรรคเมื่อวานเนี่ยผมว่าก็เห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตออนไลน์อยู่แล้วอย่างพรรคผมเนี่ย เอาไม่วัดตามจำนวนก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวจะไม่แฟร์เพราะเรามีสสเยอะเยอะสุดแต่ว่าถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณ 90% ของสสพรรคเราที่มาร่วมลงมตินะครับอีก 10% เนี่ยเราก็นั่งเช็ครายคน ก็มีบางคนที่เป็นประธานกรรมาธิการอยู่ทำหน้าที่ในการซักหน่วยงานอยู่ก็อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้นะครับแล้วก็มีบางคนที่อาจจะติดภารกิจในห้องกรรมาธิการที่มีการลงมติในห้องนั้นก็พอจะเข้าใจได้นะครับแต่ว่าพรรคอื่นเนี่ยจะเห็นว่าสัดส่วนในการมา ลงมติก็ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปนะครับดังนั้นถ้าตอบสั้นๆว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือสสมาลงมติกันไม่ครบจำนวนนะครับ สามคือแล้วมันเป็นเพราะว่าพรรคประชาชนในอดีตเคยไปเล่นเกมอะไรแล้วทำให้มาถึงวันนี้เขาเลยเล่นเกมกลับบ้างหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็คงจะไม่เป็นธรรมกับพรรคประชาชนมากนัก คือผมอธิบายความแบบนี้ก่อนนะครับ คือเวลาเราพูดถึงองค์ประชุมนะครับก็คือว่าถ้าพูดง่ายๆคือต้องมีคนลงมติกี่คนสภาถึงจะไม่ล่มเนี่ยมันต้องคือต้องมีคนลงมติ 50% ของสสที่มีอยู่ ดังนั้นเนี่ยโดยสภาวะปกตินะครับที่เรามีรัฐบาลเสียงข้างมากซึ่งก็มีสสเกินกึ่งเนี่ยคิดกันง่ายๆคือถ้าสสรัฐบาลมากันครบ ก็ไม่มีทางที่สภาจะล่มได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมี แนวคิดของบางส่วนก็แล้วกันนะครับว่าองค์ประชุมเป็นเรื่องของรัฐบาลดังนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลมาทำงานกันครบ
ซึ่งแนวคิดนี้ถูกเหรอครับ แนวคิดที่ว่าองค์ประชุมเป็นเรื่องของรัฐบาลเนี่ย ผมมาได้ยินในช่วงประมาณสัก10 ปีสุดท้ายนี้ คุณคิดว่าถูกเหรอครับ ในเมื่อเราทำกฎหมายเพื่อดูแลประชาชนทั้งประเทศ แต่บอกว่าองค์ประชุมอยู่ที่รัฐบาล ผมเห็นพวกสสปัจจุบันนี้จะใช้คำนี้อยู่เรื่อยๆ แต่คุณคิดว่าถูกเหรอครับคำนี้ถามตรงๆ
ผมคิดว่าสสทุกคนไม่ว่ารัฐบาลหรือฝ่ายค้านมีหน้าที่ในการพิจารณากฎหมาย
ใช่
ผมคิดว่าการที่เราตั้งคำถาม ว่าสสรัฐบาลมาทำงานกันครบหรือไม่เพื่อจะเช็คว่าสสรัฐบาลให้ความสำคัญกับกฎหมายหรือเปล่าผมคิดว่าตั้งคำถามได้ แต่ท้ายสุดควรจะหลีกเลี่ยงการทำให้สภาล่มโดยไม่ใช่เหตุ แล้วผมย้ำก็ได้ครับว่าตอนที่พรรคประชาชน เคยทดสอบองค์ประชุมรัฐบาลนะครับเราไม่ได้ปล่อยให้สภาล่มนะครับ เพราะว่าเวลาจะลงมติแต่ละมาตรามันจะมี2ขั้นตอนขั้นตอนที่1เขาเรียกว่าการแสดงตน ก็คือพูดง่ายๆคืออาจารย์ต้องกดปุ่มว่าอาจารย์มาที่นี่นะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีบางช่วงบางตอนผมยอมรับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถกกันได้ภายในพรรคก็มีหลายมุมมอง แต่มีบางช่วงบางตอนที่พรรคยังไม่กดปุ่มแสดงตนเพื่อจะดูว่ารัฐบาลมาแสดงตนครบหรือเปล่า นะครับ แล้วพอรัฐบาลแสดงตนครบและเข้าสู่ขั้นตอนที่2คือการโหวตเราก็ลงมติโหวตว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับมาตรานั้นซึ่งก็บางครั้งก็เหมือนรัฐบาลบางครั้งก็ต่างจากรัฐบาลดังนั้นเนี่ย เราไม่ได้เคยไป มีส่วนเกี่ยวข้องกับการไม่ไปลงมติโหวตทางใดทางหนึ่งจนทำให้สภาล่มนะครับ ทีนี้พอมาสถานการณ์อากาศสะอาดเมื่อวานเนี่ยความซับซ้อนมันเกิดขึ้นตรงที่ว่า เรามีรัฐบาลเสียงข้างน้อย นะครับดังนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งถ้าสมมติจินตนาการว่าครม.อนุทินเสนอกฎหมายเข้ามาเนี่ยถึงแม้รัฐบาลมากันครบ ก็ไม่สามารถจะมีสสที่ทำให้ องค์ประชุมมันครบได้ ดังนั้นเนี่ยโดยปกติอยู่แล้วเนี่ยครม.คุณอนุทินก็จะรู้ดีว่าถ้ากฎหมายอะไรที่เขาเสนอเข้ามาและไม่เป็นประโยชน์หรือว่าที่พรรคฝ่ายค้านมองว่าไม่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาก็จะไม่เสนอเข้ามานะครับเพราะว่าถ้าพรรคฝ่ายค้านมองไม่เป็นประโยชน์ก็มีความสุ่มเสี่ยงว่าพรรคฝ่ายค้านไม่อยากจะมาร่วมโหวตด้วยเพราะเห็นว่ากฎหมายที่ผ่านไปมันจะสร้างความเสียหายมากกว่าการสร้างประโยชน์นะครับอันนี้คือความท้าทายอย่างที่หนึ่งความซับซ้อนอย่างที่สองคือเมื่อวานเนี่ยความจริงต้องบอกว่าไม่ได้เป็นกฎหมายของครม.คุณอนุทินด้วย แต่เป็นกฎหมายที่พรรคการเมืองแทบจะทุกพรรคครับเสนอกันเข้ามาแล้วก็ไปถูกยำชั้นกรรมาธิการ
นั่นสิ
แล้วความจริงถ้าพูดได้ถึงที่สุดเมื่อวานพรรคฝ่ายค้านเองก็ไม่ได้ใช้ตรรกะว่าองค์ประชุมเป็นของรัฐบาลนะครับ เพราะพรรคฝ่ายค้านเองบางส่วนใหญ่ก็มาร่วมลงมติด้วย นะครับอย่างพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคฝ่ายค้านก็มาลงมติ40คนแต่นั้นมันไม่ใช่ว่าเขาใช้เทคนิคทางการเมืองว่าองค์ประชุมเป็นของรัฐบาลเลยไม่มาลงมติก็ไม่ใช่แต่ปัญหาคือเขาลงมติแค่40คนแล้วอีก100คนเนี่ยเราไม่รู้ว่าหายไปไหน มันก็เลยทำให้เสียงเนี่ยมันเลยขาดไปพอสมควรนะครับยังไม่นับว่าพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคซึ่งบางพรรคก็มีร่างของตัวเองเนี่ยมีบางพรรคไม่มาแม้กระทั่งคนเดียวครับ อย่างเข้าใจว่าอย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็มีร่างเสนอเข้าไปแต่มา ไม่มาแม้แต่คนเดียวเลย ทางพรรคแกนนำรัฐบาลก็อยู่แค่ 80% ก็อีก 20% ก็หายไปเหมือนกันแต่เนี่ยก็ต้องโทษกันทุกพรรคแหละครับถ้าจะพูดอย่างเป็นธรรม
คนที่ไม่มาเนี่ยมันสะท้อนอะไรครับ
คือความจริงต้องถามว่าไม่มาเพราะอะไรอันนี้ถ้าผมพูดแบบให้เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับคือสภาในประเทศเราเนี่ยมันมีความท้าทายอีกอย่างหนึ่งอาจารย์คือ เราประชุมสภาเนี่ยแค่2วันต่อสัปดาห์ นะครับเลยทำให้ใน2วันนั้นเนี่ย มันประชุมในห้องใหญ่ที่เราเห็นถ่ายทอดสดเนี่ยกับประชุมกรรมาธิการในห้องเล็กเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกัน นะครับมันทำให้มันจะต้องมีการวิ่งขึ้นวิ่งลง คือมันเหมือนกับมีประชุมซ้อนกันทำให้มันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง ซึ่งมันจะมีบางครั้งที่อาจจะต้องมีสัก1หรือ2คนในแต่ละกรรมาธิการเนี่ยที่ยังต้องค้างในห้องกรรมาธิการอยู่เพื่อที่ทำให้หน่วยงานที่เขามาชี้แจงเนี่ยไม่ได้เสียเวลาเปล่า นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าสสที่ไม่มาลงมติเราควรจะมองเขาอย่างไรความจริงต้องวิจารณ์รายบุคคล ถ้าบุคคลนั้นไม่มาลงมติมาตรานี้เพราะว่าอยู่ ทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการข้างบนอันนี้อาจจะพอรับได้ แต่ถ้าไม่มาทั้งที่ไม่ได้มีติดประชุมภารกิจกรรมาธิการเลยอันนี้รับไม่ได้แน่นอนนะครับ
ผมเห็นการอธิบายเนี่ยพยายามจะอธิบายอย่างนี้ทางนั้นเลย ว่ามันมีประชุมซ้อนมีกรรมาธิการ ผมเองก็เคยอยู่ในสภามาก่อน มันก็จริงบ้างมันก็ไม่จริงบ้างแต่มันก็เป็นข้อแก้ตัวที่สสก็จะพูดกันอย่างนี้เป็นประจำ
ถูกครับ
พรรคเพื่อไทยหายไป100 คนเนี่ยมันบอกได้ไหมว่ามันอยู่ในกรรมาธิการ มันบอกไม่ได้
ถูกครับ
ใช่ไหมครับถ้าคุณหายไป10 คนเนี่ยผมพอจะยอมแต่ว่า100 คน มี140หายไป100 คนเนี่ยมัน แล้วยิ่งกว่านั้นยังมีการเล่นเกมอีกมากดแล้วยังมีการมาขานชื่อว่าตัวเองมาประชุมผมไม่รู้ว่าใครนะครับพรรคไหนก็ไม่รู้ละ คือเท่ากับว่าตัวเองขอให้ประธานเนี่ยนับเป็น2 คน อันหนึ่งมากด และอีกอันมาขานว่าตัวเองมาครับ มันก็เลยดูเหมือนจะครบ ผมว่าอย่างนี้มันทำให้พวกผมเนี่ยในฐานะ ประชาชนเนี่ย จะให้ผมเลื่อมใสสสพวกนี้ได้อย่างไร ขอพูดแรงๆอย่างนี้นะครับ
ก็เห็นตรงกับอาจารย์ครับแล้วผมเห็นด้วยกับอาจารย์ 100% เลย ว่าอาจจะมีสสที่ติดภารกิจกรรมาธิการจริงแต่ก็อาจจะมีสสที่ให้เหตุผลนี้แต่ตัวเองไม่ได้อยู่ในกรรมาธิการเหมือนกัน แต่นั้นวิธีการแก้ปัญหานี้ได้ดีที่สุดซึ่งผมทำแล้วในกรรมาธิการที่ผมเคยเป็นประธานคือถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการไปด้วย ทีเนี้ยมันก็จะวัดกันได้จริงๆนะครับว่าคนที่บอกว่าติดภารกิจกรรมาธิการเนี่ยติดจริงไหมเพราะว่าก็เปิดไปดูได้เลยว่าณเวลานั้นเนี่ยห้องประชุมกรรมาธิการนั้นมีประชุมอยู่จริงหรือเปล่า มีเหตุจำเป็นที่ต้องอยู่ในห้องประชุมนั้นจริงหรือเปล่าด้วยนะครับ ส่วนเมื่อวานเนี่ยความจริงถ้าจะลงรายละเอียดอีกนิดนึงครับอาจารย์คือแน่นอนในภาพใหญ่เห็นด้วยกับอาจารย์ว่าถ้าสสทุกคนมาทำหน้าที่มันจะไม่เป็นปัญหา แต่เมื่อวานที่มันล่มเนี่ยความจริงต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของรองประธานสภาที่ทำหน้าที่เป็นประธานอยู่ด้วยเพราะว่า พอมันมีการ ลงมติใช่ไหมครับมันก็จะลงมติได้2แบบคือกดบัตรกดปุ่มกับขานออกเสียง ทีนี้ ธรรมดาเนี่ยถ้าสสมีบัตรเนี่ยก็จะเสียบแล้วก็กดปุ่มสสที่ใช้วิธีการขานออกมาด้วยวาจาเนี่ยมักจะเป็นสสที่ลืมบัตรไว้ที่บ้านหรือว่าหาบัตรไม่เจอครับทีนี้เมื่อวานเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีสสคนหนึ่งที่ตัวเองก็เสียบบัตรไปแล้วแต่ยังขานด้วยวาจาอีกรอบหนึ่ง แล้วประธานสภาก็พูดง่ายๆคือไม่ได้เช็คละเอียด คือกลายเป็นว่าไปปิดการลงคะแนนเนี่ยตอนที่มี246หรือว่าครบองค์ประชุมพอดีเป๊ะเนี่ยลงคะแนนโดยการคิดว่ามี2 4 5คนกดบัตรแล้วบวกกับอีก1คนที่ขานเนี่ยครบองค์ประชุมพอดีทีนี้ความจริงแล้วเนี่ยประธานควรจะรออีกสักนิดนึงและผมเชื่อว่าถ้ารออีกสักนาที2นาทีเนี่ยก็จะมีคนมากดลงคะแนนเพิ่มเติมมันก็จะทำให้ถึงแม้มีชื่อซ้ำกัน1ชื่อเนี่ยหักลบไปแล้วไม่ได้ทำให้องค์ประชุมมันต่ำกว่าครึ่งมันก็ไปต่อได้ดังนั้นเนี่ย แน่นอนไม่ทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าหักล้าง ข้อผิดของสสที่ไม่มาทำหน้าที่แต่ผมแค่บอกว่าเมื่อวานเนี่ยเหตุที่มันไปถึงการล่มเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดพลาดของรองประธานในการทำหน้าที่ตรงนั้นด้วย
ผมมองในแง่ร้ายกว่านั้นได้ไหมครับ คนที่มาขานชื่อว่าตัวเองมา ให้นับองค์ประชุมตัวเองด้วยเนี่ย เผลอๆเนี่ยบัตรเนี่ยฝากคนอื่นก็กด ไม่ได้กดเอง ฝากคนอื่น แล้วตัวเองเนี่ย พอดีเข้ามาก็ไม่รู้ว่ามันกดหรือเปล่าก็เลยบอก อันนี้ยิ่งผิดหนักเข้าไปใหญ่นะครับในอดีตเนี่ยผมเคยเล่นงานมาแล้วคนที่ฝากคนอื่นกดบัตรเนี่ยนะครับ จนกระทั่งมีเรื่องมีราวติดคุกติดตารางกันมาแล้วเนี่ย นี่ผมแกล้งมองให้มันสุดโต่งไปเลยว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ก็เป็นไปได้ผมไม่มีหลักฐานที่จะกล่าวหาในรอบนี้แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ก็น่ากังวลใจอยู่ครับ
และโดยเฉพาะเวลาคนที่วิ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าตัวเองโหวตบางทีโหวตเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ทำไมให้คน มาใช้ไมโครโฟนบอกก่อนว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยในขณะที่การกดบัตรยังไม่ครบ เท่ากับว่าเป็นการชี้นำได้ไหมเท่ากับเป็นการส่งซิกได้ไหมพอคุณเข้ามาคุณพูดด้วยวาจาก่อนว่าผมจะไปรู้ได้ไงว่าคุณคือใครแล้วอยู่ดีพูดขึ้นมาก็มีอิทธิพลต่อคนอื่นเขาก็ยังกดกันไม่เสร็จ คุณเห็นประเด็นนี้ไหมครับผมนั่งดูอยู่เนี่ย
อันนี้ก็เข้าใจมุมมองอาจารย์แต่ถ้าเรียนตามตรงคือกดปุ่มเนี่ยในสภาก็เห็นอยู่ดีนะครับว่าคนอื่นกดอะไรแต่เนี่ยถ้าเราต้องการให้โหวตลับก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่า อันนึงที่ผมเห็นสภาอื่นทำกันแล้วความจริงสภาเราน่าจะทำเนี่ย คือมันควรจะมี ตารางที่ขึ้น ทันทีเลยนะครับว่าหลังจากกดปุ่มเสร็จโหวตเสร็จเนี่ยใครบ้างที่มาโหวตเห็นด้วยก็ขึ้นเป็นสีเขียวโหวตไม่เห็นด้วยก็ขึ้นเป็นสีแดงนะครับแต่ของเราเนี่ยถ้าอาจารย์อยากจะรู้ว่าเมื่อวานสสโดดประชุมกี่คนเนี่ยโอ้กว่าจะขอข้อมูลอะไรที่ใช้เวลานานมาก นะครับดังนั้นเนี่ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันแก้ได้ด้วยเทคโนโลยีง่ายๆและผมว่ามันจะเพิ่มความรับผิดชอบของสสเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาไม่มาประชุมเขาโดดประชุมเนี่ยประชาชนจากทางบ้านเห็นเลยนะว่าไฟเขาเนี่ยมันเด้งขึ้นหรือไม่เด้งขึ้นยังไง หรือว่าสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น
แล้วคุณเห็นความผิดปกติประการสุดท้ายที่ผมสังเกตดูไหมครับ ไม่มีการอภิปรายหลายต่อหลายมาตรา มาถึงพอครบองค์ประชุมโหวต พอครบองค์ประชุมโหวต ไม่ได้มีการอภิปราย แล้วตกลงมันอะไรกันแน่ครับ ผมให้พวกคุณเนี่ยไปทำ คำว่าพวกคุณดูไม่แฟร์กับตัวคุณนะแต่ว่า ผมขออนุญาตเหมาเข่งไปเลยก็แล้วกันนะ
ไม่เป็นไรครับผมก็ต้องรับผิดชอบตัวแทนเป็นตัวแทนอาชีพผม
ผมจ่ายเงินเดือน คุณอาสาสมัครอยากจะเข้ามาคำว่าคุณนี่ไม่ใช่ตัวคุณนะอันนี้ดูแฟร์นะ ต้องพูดให้มันชัดๆแต่เขามาทำงานกันอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาถึงก็โหวตแล้วก็ไม่อภิปรายไม่แสดงความเห็นไม่โน้มน้าวจูงใจว่ากฎหมายมันน่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ก็โหวตกันลูกเดียวเลยอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับ อันนี้จะอธิบายไง
คือความจริงเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเหตุพิเศษนิดนึงครับอาจารย์ตรงที่ว่าพรบอากาศสะอาดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยร่างที่สภารับหลักการในวาระหนึ่งเนี่ยมีอยู่ประมาณ100มาตรานะครับแต่พอมันมี7ร่างเนี่ยมันเลยต้องเอามายำกันและกลายเป็นว่าในชั้นกรรมาธิการเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ100มาตรานะครับ แน่นอนกว่าจะเพิ่มขึ้นมา100มาตราเนี่ยก็ถกเถียงกันในชั้นกรรมาธิการเยอะเลยทำให้กรรมาธิการชุดนี้ใช้เวลาทำงานน่าจะเกือบ2ปีนะครับ แต่ว่าข้อบังคับสภามันไปกำหนดไว้ ว่าถ้าเกิดว่ามันมีการไปเพิ่มมาตราใดใหม่เข้ามาเนี่ยต้องโหวตทุกครั้ง แม้ว่าไม่มีใครเห็นต่างเลยนะครับ แม้ว่าในชั้นกรรมาธิการเขาคุยกันเห็นตรงกันแล้วว่าควรจะเพิ่มมาตรานี้ขึ้นมา
ไม่แต่คุณเพิ่มเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เห็นด้วยกับการเพิ่มก็ได้
แม้ว่า
เป็นผมเนี่ยผมอ่านแล้วผมรู้ว่านี้เนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมยิ่งไม่ยอม ผมจะต้องศึกษาให้ดีว่าเอ้ยอยู่ดีๆมันไปเพิ่มกันได้ไงว่าคน 30-40 คนที่เป็นกรรมาธิการพวกผมตั้ง500คน ผมอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ผมก็อภิปรายสิครับว่าทำไมคุณจึงไปเติมตรงนี้
ครับ
คิดอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหม แต่นี่เลยกลายเป็นว่าเติมมาก็เลยโอเคโหว
ก็ ครับ
ต
ก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง การถกเถียง ในห้องประชุม กับความรวดเร็ว เพราะว่าถ้าพูดว่าถามว่าสสพรรคประชาชนรับรู้ไหมมีการเพิ่มมาตราเข้ามาความจริงเรารับรู้นะครับเพราะว่ากรรมาธิการที่มาจากพรรคเราที่ไปอยู่ในขออภัยครับสสจากพรรคเราที่ไปอยู่ในกรรมาธิการเนี่ย ทุกครั้งที่ ปิด หรือว่าจบภารกิจร่างกฎหมายไหนเนี่ยหน้าที่คือในการประชุมพรรคจะต้องมารายงานต่อสสพรรคประชาชนว่าในกรรมาธิการนี้มีการแก้ไขตรงนี้มีการแก้ไขตรงนี้ เขามีความเห็นว่าอันนี้เป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหายังไงแต่แน่นอนสสที่ฟังอยู่อาจจะเห็นต่างจากเขาก็ได้ ดังนั้นเนี่ยข้อถกเถียงบางอย่างมันเลยเกิดขึ้นภายในพรรคไปในระดับหนึ่งแล้ว เลยทำให้คนในพรรคอาจจะมองว่าโอเคเห็นด้วยกับการเพิ่มมาตรานี้ขึ้นมาก็เลยไม่อยากจะเอาเวลาไปรบกวนที่ประชุมสภาในการไปถกเถียงเพิ่มเติมนั้นผมคิดว่าก็ต้องชั่งน้ำหนักกันครับอาจารย์เพราะว่าถ้าจะเอาข้อถกเถียงทั้งหมด ในรายมาตราไปถกเถียงในสภากันทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็อาจจะได้ข้อถกเถียงที่เข้มข้นแต่ว่ามันอาจจะทำให้ จำนวนกฎหมายที่สามารถพิจารณาเสร็จเนี่ยมันก็ลดลงมาได้เหมือนกัน
ค
ก็แล้วแต่น้ำหนักุ
ณก็พยายามจะอธิบายให้พวกสสทั้งหลาย ซึ่งพรรคคุณด้วยไม่ใช่พรรคคุณด้วย แต่พอเวลาคุณเล่นเกมกันแล้วในที่สุดเนี่ยสภาล่มแล้วก็ต้องไปต่อในสัปดาห์หน้า มันไม่ยิ่งกว่าเลยครับไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยที่คุณอภิปรายกันซะประชาชนได้ความรู้ด้วยว่าที่อภิปรายกันมันมีแง่มุมความคิดอย่างไร ถ่ายทอดสดพวกผมก็ได้ความรู้ด้วยแต่นี่พอมาถึงพบโหวตลูกเดียว
ครับ
แล้วก็หาย องค์ประชุมไม่ครบ
คือทั้งหมดที่ผมพูดตอนจบเนี่ยคนละประเด็นและไม่ได้หักล้างข้อเท็จจริงและสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าสภาไม่ควรล่มนักการเมืองต้องทำหน้าที่นะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเราตั้งสมมติฐานก่อนว่านักการเมืองมาทำหน้าที่แล้ว นะครับปัญหาสภาล่มไม่ได้เกิดแล้วเนี่ยผมคิดว่านี้เรามาออกแบบกันได้ว่าไอ้ข้อถกเถียงรายมาตราเนี่ยเราควรจะ ถกเถียงทั้งหมดในห้องประชุมใหญ่ไหมซึ่งก็อาจจะทำให้เวลาในการพิจารณามันอาจจะใช้เวลานานขึ้นอาจจะทำให้ร่างกฎหมายผ่านไปได้ช้าลง หรือว่าเราควรจะ หาวิธีอื่นที่ให้ข้อถกเถียงอาจจะเกิดขึ้นในส่วนอื่นทำให้การพิจารณาเร็วขึ้นผมว่ามีข้อดีข้อเสีย ต่างกันเพราะสภาหลายแห่งผมยังไม่ได้ศึกษาละเอียดนะครับแต่ผมเข้าใจว่าก็มีสภาหลายแห่งที่ว่าถ้าเป็นการแก้รายมาตราแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะต้องมาโหวตกัน500คนในห้องใหญ่ทุกครั้ง มันอาจจะเป็นการวิธีการแจ้งให้สสทุกคนทราบว่ากรรมาธิการมีมติแก้ไขแบบนี้แล้วมาดูว่าสสคนไหนเนี่ยค้านไหมแน่นอนสสทุกคนมีสิทธิ์ค้านแต่ถ้ามาตรานี้ปรากฏว่าไม่มีสสคนไหนลงชื่อค้านเลยก็ถือว่าเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์ไปแล้ว